โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์คืออะไร
ในกระบวนการออกแบบผลิตสินค้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปนั้น มีขั้นตอนมากมาย ทั้งในส่วนของการจัดการและการออกแบบผลิตจนสำเร็จเป็นตัวสินค้า ซึ่งต้องอาศัยความละเอียดและความแม่นยำสูงในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ได้รูปแบบสินค้าตามความต้องการของผู้ออกแบบ และสามารถรองรับกับความหลากหลายของผู้บริโภค เช่นความแม่นยำและความละเอียดในการคำนวณ การกำหนดขนาด การออกแบบโครงแม่แบบสินค้า การออกแบบชิ้นงานสินค้า การปรับขยายขนาดสินค้า จนถึงการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ในการออกแบบตัวสินค้า ให้ได้ความแม่นยำ และสามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้ตลอดเวลา แต่เนื่องจากในกระบวนการออกแบบผลิตสินค้า เสื้อผ้าอุตสาหกรรมโดยทั่วไป จะเป็นระบบการจัดการด้วยบุคลากร ซึ่งจะต้องเกิดความคลาดเคลื่อนและข้อผิดพลาดในขั้นตอนต่างๆ มากมาย ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ในระหว่างกระบวนการผลิตสินค้ามากมาย จนเกิดความเสียหายถึงตัวสินค้าที่ผลิต จึงมีผู้คิดค้นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เพื่อช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ดังที่กล่าวมาให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นมีคุณสมบัติอย่างไร
คุณสมบัติหลักของโปรแกรมโดยทั่วไปส่วนใหญ่คือ ช่วยลดข้อผิดพลาดในขั้นตอนการผลิตและการประมวลผลในระหว่างการออกแบบแพทเทิร์นและช่วยลดขั้นตอนและพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งแต่เดิมจะต้องใช้พื้นที่และขั้นตอนที่ยุ่งยากในการจัดเก็บให้มารวมจัดเก็บในรูปแบบของไฟล์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ต่างๆ โดยสามารถนำข้อมูลที่จัดเก็บไว้มาตรวจสอบแก้ไข หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยสะดวกและรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่จะมีการพัฒนาโปรแกรมและแก้ปัญหาขั้นตอนการผลิตอื่นๆ มารวมไว้ในโปรแกรมเดียวกัน เช่นโปรแกรมช่วยในการขยายไซส์ขนาดแบบตัดเสื้อผ้า โปรแกรมช่วยคำนวณวัตถุดิบหรือคัดมาการวางแบบตัดเพื่อลดขั้นตอนการทำงาน และช่วยลดต้นทุนการใช้วัสดุในการผลิต และอาจมีการพัฒนาโปรแกรมแก้ปัญหาอื่นๆ เข้ามาบรรจุรวมเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้พัฒนาโปรแกรม
โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นทำงานอย่างไร
โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นทำงานได้โดยการรับคำสั่งงานโดยตรงจากนักออกแบบแพทเทิร์นด้วยเครื่องมืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์พื้นฐาน เช่นเมาส์คีย์บอร์ด หรืออุปกรณ์พิเศษอื่นๆ เพื่อการใช้งานโปรแกรมโดยเลือกไปที่ชุดคำสั่งต่างๆ ที่บรรจุไว้ในโปรแกรม และโปรแกรมจะทำการประมวลผลตามคุณสมบัติของชุดคำสั่งแสดงผลขึ้นบนหน้าจอตามที่ผู้ออกแบบต้องการ
ผู้ใช้โปรแกรมต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
ผู้ที่สนใจใช้โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ต้องมีทักษะความรู้ดังนี้ ทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐาน ทักษะในการออกแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้า ทักษะในการใช้งานโปรแกรมออกแบบแพทเทิร์น
โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นช่วยสร้างภาพลักษณ์สินค้าได้หรือไม่
โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นได้ถูกพัฒนามาเพื่อช่วยแก้ปัญหาต่างๆในขั้นตอนการผลิตสินค้าเท่านั้น สินค้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปจะมีรูปลักษณ์ที่สวยงามหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่สำคัญคือการออกแบบดีไซน์ การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์การตัดเย็บ และที่หัวใจสำคัญอย่างยิ่งคือความปราณีตในรูปทรงและ cutting ของสินค้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับทักษะความรู้ด้านการออกแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้าของผู้ใช้งานโปรแกรมเท่านั้น
หลักสูตรแพทเทิร์นหากใช้ร่วมกับโปรแกรม จะช่วยพัฒนาสินค้าได้อย่างไร
หลักสูตรการสอนของเราแพทเทิร์นคือหลักสูตรการออกแบบแพทเทิร์นอุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปด้วยวิธีการสร้างแบบร่างบนกระดาษ หรือการ drafting pattern โดยครอบคลุมทุกประเภทสินค้าภายใต้โครงสร้างเดียวกัน เป็นหลักสูตรการสร้างแพทเทิร์นอุตสาหกรรมชั้นสูงที่มีการปรับรูปแบบทรงแม่แบบของแพทเทิร์นตามหลักสรีรศาสตร์ควบคู่กับการบริหารแนวเส้นแกนตรงและแกนนอนของผืนผ้าให้เกิดความสมดุล สินค้าที่ผลิตได้จึงมีความสัดส่วนที่สมดุล มีรูปทรงที่นิ่ง และสวยงามเวลาสวมใส่ ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวสินค้า และหากนำไปใช้ร่วมกับโปรแกรมการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ที่ได้พัฒนามาเพื่อแก้ปัญหา และลดขั้นตอนการออกแบบผลิตสินค้าก็เท่ากับว่าได้เพิ่มมูลค่าสินค้ารวมถึงลดต้นทุนและขั้นตอนการผลิตได้อีกด้วย สามารถใช้ร่วมกับโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและลดต้นทุนการผลิต
ลองปรึกษาเราได้ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์